ชมป์อันดับ 2 แน่นอนแล้วนะครับส่วนทางอุทัยธานี เอฟซาลัมโบสชาลาลัมบูสนะครับคู่เซนเตอร์เป็นทางเบนเนอร์กับทางวัฒนาภายนุ่มทางขวา ตอนนี้รั้งอันดับ 4 เอาครับเกมเริ่มครับ ไทย เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับ มาในชุดเยือนนะครับ ชุดขาวทนในสนามนะครับมีปฏิวัติ สุพันธ์แล้วก็ ทางด้านวีระเทพป้อมพันธ์นะครับแล้วลุยมาตรงนี้เกือบไปครับโอกาสครั้งแรกแล้วดึงหลบตรงนี้ เสียฟาวไปแล้วนะครับ ดูครับวัดเดอร์หลุยหมุนมาแล้วไปตรงนี้แล้วตวัดเข้ามาโอ้โหสกัด เกือบจะเข้าประตูตัวเองนะครับ แต่ว่ายังดีที่ แต่ว่าอุทัยเนี่ยก็ลงมารับกันเร็วนะครับรุ่งรัตน์ โดนตัวครับสับ หักเข้าขวารุ่งรัตน์หยอดมาตรงนี้ได้โขกโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ ชัยใจเด็ดนะครับวิเลนโมต้า เปิดมาแล้ว เทคหาจังหวะมงได้ครับแต่ว่ากดไม่ลงน่าเสียดายครับจังหวะโต้ของอุทัยเมื่อสักครู่นี้แล้ว บอลบุกของแบงคอกครับรุ่งรัตน์สายแล้วรุ่งรัตน์ปั่นลูกนี้โอ้โห 1-0 ครับ นาที 15 ครับแบงคอกนำ 1-0 ครับทีเด็ดเลยครับรุ่งรัตน์ภูมิจันทึก แต่ว่ามุมนี้เรายังไม่เห็นว่า มีเหลื่อมหรือเปล่าครับแต่ว่าก็เล่นไปก่อนครับรุ่งรัตน์แต่งเจอช่องครับพอเจอช่องแล้วโอ้โหปั่น ยิงเล่นเช็คประตูนี้นะครับ จังหวะออกตัวของทางรุ่งรัตน์นะครับ แดนกลางแบงคอกเองก็ยังเก็บได้นะครับเอาครับ พิรพัฒน์บอกว่าเดหลุยมาเชื่อมหน่อยพิรพัฒน์ไปเองครับพิรพัฒน์จอดมานิติพงษ์จัดเลยครับโอ้ยังติดบล็อกทางชดาบูสนะครับวันนี้ดูครับพิรพัฒน์เปิดมาลึก นิติพงษ์ครับจับขวาแล้วซัดซ้าย จังหวะเสียไปเล็กน้อยครับกลับมาที่วีระเทพหยอดปาลูกนี้ โอ้โห กลายเป็นแฮนด์บอลดื้อๆเลยครับเบสของวีระเทพ เร่งแล้วครับแล้วจังหวะ กระโดด มาลูกนี้โอ้โห มือซ้ายเนี่ยครับ จังหวะพยายาม ที่จะขึ้นหม่งแต่ว่าโอ้โหมือซ้ายไม่ยอมยกลงมาครับโมตาแปะลูกนี้ติดเซฟครับโอ้โห หมุนจะเกียรติ เซฟอุทัยไว้ได้ครับ ยังกับทางสุภชัยอยู่นะครับโมต้าซัดจุดโทษลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้เดาทางถูกครับ อ่านใจโมต้าว่าไป ทางซ้ายมือครับ แล้วไปถูกทางด้วยครับ พิรพัฒน์ บอลยาวดูรุ่งรัตน์เอาบอลลงครับแล้วทิ้งมาแม่นด้วยให้มานิติพงศ์รอแล้วครับโมต้าอ้อมหลังไหม พี่ นิติพงศ์ยิงเองครับ บอลยาวมาทีเด็ดเลยครับรุ่งรัตน์เก็บได้แล้ว ทิ้งมาตรงนี้นิติพงศ์ โมต้าไม่ยอมอ้อมครับแต่ว่าโมต้าเองก็ถอยมาจังหวะที่พร้อมยิงเหมือนกันนะครับ
สมาคมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งสนามที่ใช้ชิงชนะเลิศปีนี้ก็คือสนามดราก้อนโซลาร์พาร์คสเตเดียม
เอาครับเรากลับมาที่ True Stadium นะครับ ชมกันต่อเกมในครึ่งหลังนะครับฟุตบอล Revo Thai League นัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับ True Bangkok United นำอุทัยธานี FC อยู่ 1-0 นะครับ ทศวรรษครับเปลี่ยนมาซ้ายเลยโล่งอยู่ วันเดอร์ลุยส์มีตัวอ้อมไปครับพิรพัฒน์วันเดอร์ลุยส์ตัดเข้าในแล้วหยอดมาตรงนี้โอ้โหชาร์จไม่ถึงครับรุ่งรัตน์ โอ้ให้น้ำหนักมานี่ยอดเยี่ยม ดูวันเดอร์ลุยส์ ให้มาตรงนี้นี่ ไม่โดนครับจังหวะชาร์จของรุ่งรัตน์ไม่ทัน รุ่งรัตน์ดูครับมาอีกครั้งหนึ่งจะได้ไหมครับรุ่งรัตน์ยิงลูกนี้เอ้ากระชอกกระชอกแบบนี้เรียบร้อยครับ 2-0 ครับ โอ้โห ดูครับบอลพาขึ้นมาก็เนี่ยครับจากทางนิติพงษ์ให้มาที่รุ่งรัตน์ รุ่งรัตน์นี่ต้องระวังครับเจอช่องแล้วยิงดีโหไม่ล้ำหน้าครับแบบนี้ โอ้กองหลังไม่มีใครตามนิติพงษ์ครับ แล้ว ในมาครับสุมัญญาออกมาที่เบนเดวิสเบนเดวิสเข้าขวาเจอช่องหัก เลาะมาตรงกลางออกมาที่ลิคาโดซานโตสลิคาโดซานโตสหยอดมาสุมัญญาไม่ถึงครับโอ้ปฏิวัติเซฟได้ก่อนบัตรทิ้งออกมาชาลาบูสครับ ดูจังหวะของลิคาโดซานโตสหยอดมาไม่ล้ำหน้าครับจะถึงสุมัญญาอยู่แล้วครับแต่ว่าปฏิวัตินี่ยอดเยี่ยมเลย ดูครับบินปัดไปก่อนครับ ไวเชอร์ดักได้ อ้าวแล้วจะโอ้โหไปเล่นยากครับทาง แล้วดูยิงตรงนี้ ก็พยายามที่จะมีสกอร์เลยครับ เวนเนอร์ เซตไม่ได้ลองวางยาวครับลิคาโดซันโตสเห็นบอลแล้ว ไม่จับครับยิงเลย โอ้โห ปฏิวัติครับ ทิ้งมาตรงนี้เนี่ย น้ำหนักแล้วก็พอดีพอดีครับแล้วก็ลิคาโดซันโตสยิง ไกลกันไปด้วยครับแล้วก็ที่เล่นโมต้ากันอย่างเดียวเลยนะครับแบงคอก นี่ครับให้มาทศวรรษโมต้าโมต้าให้มาที่ทศวรรษทศวรรษจ่ายมาโอ้โหเข้าไม่ถึงครับมามุดเอ็ดแม่โมต้าแกก็ลุกไวครับ เนี่ยครับดูครับแล้วดูทศวรรษทะลุขึ้นมาสวยครับแล้วให้มามุดเอ็ด โอ้โห ครับมามูด ย้อนมาโมต้าเอเวอร์ตัน ต่อมาลูกนี้ล้มลงไปอ้าวสุพรรณโอ้โหจุดโทษครับ ครับจุดโทษกับโมต้าจริงๆครับ ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ให้มาเก็บได้แล้ว แต่ตรงนี้ก็พยายามจะฟ้องว่าล้ำหน้านะครับเบนเนอร์ นี่ครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ ไม่ฟาวล์ครับ คำตอบในใจเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ยังยืนยันนะครับว่าเป็นจุดโทษครับคุณโมตาวิ่งมายิงมุมเดิมครับแต่ว่าคราวนี้คมกริบกว่าเดิมครับ 3-0 ครับ แบบนี้ก็ ดูอีกครั้งจังหวะยิงจุดโทษของโมต้าคราวนี้ คมกริบเลยครับแล้วเหมือนกับ บุญเกียรติก็รับสบายแล้วผู้ตัดสินครับคุณวิรินทร์ศศิดี เป่าจบเกมการแข่งขันนะครับ True Bangkok United เปิดบ้านเอาชนะอุทัยธานี FC ไปได้ 3-0 นะครับในนัดปิดฤดูกาล
ซึ่งวันและเวลาก็จะถูกประกาศอย่างเป็นทางการจากทางสมาคมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งคาดว่าสนามนัดชิงชนะเลิศปีนี้ก็คือ